Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามี Daihatsu Mira มานำเสนอกันอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่น บาทนะ นี่ เก้าหมื่น บาทครับคันนี้พร้อมเล่มโอนนะครับแถมป้ายทะเบียนประมูลไปด้วยครับคันนี้ รายละเอียดนะครับเครื่องเป็น อี ดี สิบ ครับเครื่องนิ่งสตาร์ทติดง่ายครับเบาะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เลยนะ แบตเตอรี่สองลูกใหม่ๆครับหนึ่งลูกเก้าเดือนครับ นะ เป็น ปีหกสามนะครับไดชาร์จของ Fortuner ครับ แล้วก็เครื่องเสียงคันนี้ทำมาหลายหมื่นนะ เจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับผมข้อเสียของคันนี้ก็คือแอร์ไม่เย็นครับ หัวเพลาหน้าดังเวลาเลี้ยว แล้วก็สีไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครถูกใจก็ ลองทักไปได้ครับรายละเอียดผู้ขายลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ รถอยู่เวียงสะนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ เจ้ามิล่าคันนี้ครับราคา เก้าหมื่น บาทนะครับใครถูกใจก็ลองนัด เข้าไปดูตัวจริงไปลองขับลองเทสดูก่อนครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับคันนี้ ถูกใจใครก็ลองทักไปนะครับโอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ